ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านนะครับ EP นี้จะเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่โอ๊ตจะมาเจอสตรีทฟู้ดอีกหนึ่งร้านนะครับก็ถือว่าเป็น อาหารอร่อยสำหรับคนที่ชอบอะไรที่สตรีทฟู้ดนะครับก็คือร้านโตเกียวแต่ไม่ต้องไปถึงโตเกียวเพราะว่าโตเกียวไม่มีขายนะครับก็เป็นร้านขนมอร่อยๆนะครับในบางนากม.10นะครับที่ซอยมหาชัยนะครับคือเอาจริงๆถ้าเกิดใครไปญี่ปุ่นใช่ไหมคือเรารู้ชื่อว่าเป็นขนมโตเกียวแต่ไปที่โตเกียวมันไม่มีแต่เราต้องมากินที่เมืองไทยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
เอาไส้เค็มไส้เค็ม
ร้านนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ลูกค้าหมุนเวียนเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับอย่าง Channel โอ๊ตพาชิมก็ได้มีโอกาสได้มาทำคอนเทนต์นี้นะครับ
น้ำไม่มาจอดลง
อันนี้ของผมใช่ไหมพี่น้อย
ครับผม
อันนี้คือไส้กรอกใช่ไหมครับ
ไส้กรอกอกไก่ค่ะ
แล้วก็มันมีไส้แฮมด้วยใช่ไหมฮะ
ไส้แฮมมีค่ะ
แฮมกับปูอัดเหรอพี่น้อย
แฮมมีปูอัดมีพริกเผาหมูหยองค่ะ
โอเคเดี๋ยวเอาไส้กรอกเพิ่มมาอีก5ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวรบกวนให้น้องเขาก่อนได้ไหมคะ
ได้เอาให้น้องก่อนเลยครับเอาเร็วเลย สวัสดีครับเอาไปลงในคอนเทนต์อาหารนะครับ
ครับผม
โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านนะพี่ใน YouTube
ครับผม
โอเค ก็ทุกท่านถ้าเกิดสนใจนะครับในสตรีทฟู้ดนะครับอร่อยอร่อยแบบนี้ก็แวะมาที่ซอยมหาชัยนะครับบางนากม.10นะครับ search ใน Google Map ก็จะเจอแล้วนะครับพี่น้อย
ค่ะ
ที่ร้านขายยังไงครับทุกวันไหม
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะครับ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงครับ
9 โมงค่ะถึงยัน2 ทุ่มถึง3 ทุ่ม
โอเคยอดเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราดูให้พี่น้อยทำไปก่อนดีกว่า
ค่ะ
คอนเทนต์นี้นะครับต้องฝากทุกท่านนะครับเข้ามากดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ อัปเดตกับทุกๆ EP นะครับที่ทาง Channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านได้แนะนำไปนะครับ จะให้พูดกันแล้วนะครับขนมโตเกียวก็อาจจะมีหลากหลายที่นะครับอาจจะไม่ได้แปลกตาหลายๆท่านไปแต่ในความรู้สึก Channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านเนี่ยอยากจะนำเสนอในความครีเอทีฟของทางเจ้าของร้านของพี่น้อยนะครับคือโดยส่วนตัวผมว่าประเทศไทยเราก็น่าจะขึ้นชื่อเกี่ยวกับอาหารสตรีทฟู้ดอันดับต้นๆนะครับนอกจากอาหารไทยที่มีความพิถีพิถันนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับผมว่าด้วยราคาที่เริ่มต้นนะ5 บาท จนถึงไซส์ 10 บาท 15 แล้วก็ 20 นะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นทางเลือกให้สำหรับคนที่อยากจะทานขนมนะครับ อร่อยอร่อยหลังจากอาหารหลักแบบนี้นะครับ หรือบางท่านสามารถที่จะมีเงินไม่ได้เยอะมากก็สามารถที่จะซื้อทานได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมว่าด้วยราคาในยุคนี้ก็มีผลนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าอยากจะหา Product ที่ราคาที่ไม่สูงมากและคุณภาพดี และที่สำคัญคือสดใหม่สะอาดอร่อย สังเกตนะครับว่าทุกชิ้นเนี่ยเขาพิถีพิถัน แล้วก็ใช้ศิลปะในการปรุงเยอะมากๆนะครับ นี่คือเสน่ห์ของอาหารในเมืองไทยจริงๆเลยครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ดูในคอนเทนต์หรือทุกๆ EP ของ Channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านนะครับ ถ้าเกิดถูกใจหรือว่ามีที่แนะนำหรือมีคำติชมยังไงก็ติชมได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจใน Facebook หรือว่าในช่องทาง YouTube นะครับ ยังไงแล้ว Channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านก็ยินดีที่จะนำข้อมูลแล้วก็คอนเทนต์ดีๆนะครับในครั้งต่อไปให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างแน่นอนเลยครับ ช่วงเวลาที่ดีแบบนี้นะครับโอ๊ตเองก็พยายามที่อยากจะนำเสนออาหารนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ผลิตหรือเจ้าของร้านพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะครับ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าร้านเหล่านี้ก็ควรจะได้รับการสนับสนุนนะครับ โดยพวกเรานี่แหละครับ เพราะว่าผมว่าราคาเนี่ยก็มีผลแต่ที่สำคัญคือร้านพี่น้อยโตเกียวร้านนี้เขาอร่อยจริงๆนะครับ และที่สำคัญคือเขามีอัธยาศัยดีมากนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองติดต่อตามเบอร์ที่มันมีอยู่นะครับ หรือจะแวะเข้ามาตามที่อยู่ที่โอ๊ตได้แจ้งไว้ก็ได้นะครับผม ก็เอาง่ายๆนะครับ อีกร้านนี้ก็เป็นอีกร้านที่ Channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านนะครับ อยากแนะนำทุกท่านเพราะว่าลูกค้าก็จะมาซื้อกันอยู่เรื่อยๆเลยด้วยรสชาติที่มันอร่อยนะครับ แล้วก็ด้วยราคาด้วยแหละครับ เพราะว่าเสน่ห์ของอาหารไทยคือบางอย่างราคาไม่ได้แพงเสมอไปครับ โดยเฉพาะที่เป็นอาหารสตรีทฟู้ดนะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกท่านดูบรรยากาศนะ
ก็ได้
โอเค โทษนะครับ
ลา
ถามนิดหนึ่งทำไมเคยมาทานร้านนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ
อ๋อมาทานบ่อยแล้ว
ทานประจำค่ะ
ทำไมถึงชอบทานร้านนี้ครับ เพราะว่า
อร่อยค่ะ
อร่อย
อร่อยโอ้โหพี่น้อย
ค่ะ
ฟังแล้วชื่นใจไหมครับ
ค่ะชื่นใจค่ะ
ชื่นใจเนาะเห็นไหมฮะ
ค่ะ
คือร้านค้าเองก็มีกำลังใจครับ แล้วก็ลูกค้าก็รู้สึกว่ามันอร่อย แล้วก็ด้วยราคามีผลไหมราคาก็ทำให้เราซื้อได้ง่ายขึ้นหรือว่าไม่เกี่ยว
ก็มีผลด้วยมั้งคะ
มีผลใช่ไหมเพราะ
ของเขาหลักๆอร่อย
อาหารหลักๆอร่อยโอ้โหคำนี้น่าชื่นใจแทนร้านค้าจริงๆคือเอาง่ายๆครับทุกท่านคือผมมาก็เพราะอร่อยอันดับแรกเลยแล้วก็เคยบอกพี่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสแล้วก็ผ่านมาในย่านนี้ก็เดี๋ยวจะมา ทำคอนเทนต์แล้วก็ใน EP นี้ให้กับทุกๆท่านนะครับยังไงแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากใน Channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านนะครับทั้งใน YouTube แล้วก็ในแฟนเพจนะครับร้านพี่น้อยนะครับอยู่ณซอยมหาชัยนะครับถนนบางนาตราดกม.10 อยู่เนี่ยฮะหน้าห้างร้านสะดวกซื้อคือร้านนี้ นะครับ อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้าน ซิติเซนนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวโอ๊ตจะส่งจุดเช็คอินจุดปักหมุดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ได้เลยเดี๋ยว ตอนนี้มีหวานกับไส้กรอกค่ะที่วางบนตะแกรง
อันนี้คือรอให้แป้งมันขึ้นไหมพี่
แป้งมันต้องเหลืองกรอบแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
มันถึงจะสามารถที่จะตักช้อนขึ้นมาได้ใช่ไหมม้วน
แต่แป้งมันสุกแล้วแต่ค่ะตอนรอให้มันสุกดีๆแล้วมันก็จะกรอบมันจะกรอบกว่ากันอะไรเงี้ยค่ะบางคนก็จะชอบแป้ง
อ๋อ อืม
บางคนจะแบบชอบแป้งนิ่มอะไรเงี้ยก็ต้องแบบเอาออกเร็วหน่อยค่ะสุกแป้งสุกขึ้นเลย
อ๋อ บางคนชอบกรอบก็อาจจะทิ้งไว้นานหน่อย
กรอบก็จะแบบเนี้ยประมาณเนี้ยออกจะออกเกรียมๆหน่อยนึง
อ่า
คนก็ราดซอสพริกมะเขือบางคนก็จะกินเป็นแม็กกี้พริกไทยดั้งเดิมอะไรเงี้ย
ยอดเยี่ยมเลยครับ เห็นกันอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งหิวตามนะครับเพราะว่าโอ๊ตเองก็เป็นคนที่ชอบซอกแซกซอกแซกแบบนี้แหละครับเพราะว่าอยากจะนำร้านที่ถือว่าเป็นร้านที่อยู่สตรีทฟู้ดข้างถนนข้างทางนี่แหละครับเป็นร้านง่ายๆที่เราซื้อกันง่ายๆนะครับบางอย่างความอร่อยนะครับไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในที่หรูหราเสมอไปหรือในห้างสรรพสินค้าหรือในภัตตาคารเสมอไปอย่างนั้นโอ๊ตก็ไปทำคอนเทนต์ได้นะครับแต่เพียงแค่ว่าในช่วงห้วงเวลาแบบนี้นะครับเราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าพ่อค้านะครับเพราะเราถือว่าเขาเหล่านี้คือพลังขับเคลื่อนนะครับในการที่จะทำขนมอร่อยๆมาให้เราทานกันเลยทีเดียวนะครับทุกท่าน ท่านนี้เขาก็บอกว่าอาหารเราก็มีเสน่ห์นะครับแล้วก็เมืองไทยก็มีอาหารที่หลากหลายแล้วก็น่าทานน่ากินกันเลยทีเดียวครับผม คืออย่างนี้ฮะทุกท่านครับเหตุผลที่โอ๊ตมาทำคอนเทนต์นี้ก็คืออยากให้ทุกคนเห็นว่า อาหารไทยครับหรือสตรีทฟู้ดเนี่ยในเมืองไทยเราค่อนข้างจะมีเสน่ห์มากและคิดว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกเราควรจะสนับสนุนกันนะครับจะได้ช่วยผลักดันเศรษฐกิจแล้วก็แม่ค้าที่แบบมีคุณภาพแล้วก็ทำอร่อยอร่อยได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอ๊ตสั่งอะไรบ้างนะครับในวันนี้นะครับยังไงแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านด้วยนะครับ ร้านพี่น้อยลูกค้าเขาจะมาอยู่เรื่อยๆเลยตบเท้ากันมานะครับ ผมรอพี่น้อยอยู่หลายวันมากนะครับแต่บังเอิญพี่น้อยอาจจะแบบวิ่งพี่น้อยวิ่งขายอยู่กี่ที่พี่
ช่วงนี้ขายอยู่นี่ตอนเช้าตอนเย็นจะไปขายตรงตึกลุมพินีทาวเวอร์ค่ะ
อ๋อไปขายที่ลุมพินีทาวเวอร์ด้วย
ที่เลยบางแก้วราชวินิตไปอะค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
จัมโบ้10 บาทครับ
ครับผมเยียนลูก
อันหนึ่งครับแล้วก็
อันนึงครับ
เอา ไส้หวานสี่อันครับ
อ้อนส่งที่บอกเป็นไข่ไข่ตั้งเยอะไหม
โทษนะครับพี่ถามนิดหนึ่งครับทำไมถึงมาทานโตเกียวร้านนี้เพราะว่าอะไรอะอร่อยหรือว่าราคา
อ๋อเพื่อนแนะนำครับ
แต่เอาเพื่อนแนะนำแสดงว่าอร่อยใช่ไหม เห็นไหมครับทุกท่านเชื่อผมยังคือผมไม่ได้เป็นคนเดียวที่โดนพี่น้อยป้ายยาให้มากินนะเพราะมันอร่อยจริงๆนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนที่อยากจะทานนะครับก็ลองเดี๋ยวดูในปักหมุดที่โอ๊ตเช็คอินให้นะครับยังไงแล้วก็ฝากกันติดตามใน channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านด้วยนะครับแล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันใน EP ต่อๆไปนะครับกับอาหารสตรีทฟู้ดอร่อยๆนะครับในเมืองไทยซึ่งมีมากมายเลยนะครับเอาเป็นว่าโอ๊ตฝากไว้ด้วยในคอนเทนต์นี้นะครับ เดี๋ยวให้เห็นบรรยากาศโดยรวมคือตั้งแต่ที่โอ๊ตยืนมาเนี่ยลูกค้าพี่น้อยเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วว่า โตเกียวร้านพี่น้อยในย่านบางนาตราดในซอยมหาชัยคืออร่อยจริงๆและที่สำคัญคือราคาแบบ ไม่แพงเลยนะครับจับต้องได้สบายๆนะครับอย่าลืมมาทานกันเยอะๆนะครับทุกท่านครับตอนนี้โอ๊ตก็ได้สั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สั่งไส้ที่เราชอบทานคือสั่งไส้กรอกไปแล้วก็มีไส้หวานนะครับที่จริงเขามีไส้ปูอัดนะครับมีไส้ปูอัดแล้วก็มีไส้ฝอยทองมีไส้ แฮมใช่ไหมพี่น้อยแล้วก็มีไส้อีกไส้ไข่
ไก่สับ
ไก่สับ
ท้องหมูหยอง
ไส้ ไก่สับแล้วก็หมูหยองเอาเป็นว่าท่านใดที่อยากจะทานนะครับก็แวะมาทานที่ร้านพี่น้อยได้เลยนะครับพี่น้อยโตเกียวที่เราไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นนะครับเอาเป็นว่าในคอนเทนต์นี้แล้วก็ใน EP นี้กับ Channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านก็จะพยายามนำความอร่อยมาแบบนี้ครับให้กับทุกท่านนะครับจุดเช็คอินนะครับอยู่ในซอยมหาชัยนะครับถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่10นะครับเดี๋ยวโอ๊ตจะไปปักหมุดให้ในใต้ EP แล้วก็ในคอนเทนต์นี้นะครับยังไงแล้วฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่น้อยเดี๋ยวบอกดิอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
<laughs> โอเคครับทุกท่านเจอกันใน EP ต่อไปนะครับแล้วหวังว่าเราจะได้ทำคอนเทนต์อร่อยๆให้กับทุกท่านอีกนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย